එවං මේ සුතං ඒකං සමයං භගවා සාවත්ථියං විහරති ජේතවනේ. අනාථ පිණ්ඩිකස්ස ආරාමේ අථ ඛෝ අඤ්ඤතරා දේවතා
ขอเจริญในธรรม
අභික්ඛන්තා.
จงมีแด่ท่านสาธุชน คนใจงามน้ำใจดีทั้งหลาย ไม่รู้จะหลายหรือน้อยนะก็ว่าไปเรื่อยๆทุกวัน บางทีก็มีแต่คนแก่ฟัง เด็กๆก็นานๆทีจะมาบอกว่าผมฟังหลวงพ่อทุกวันว่า ไม่รู้ว่าฟังหรือไม่ฟัง เราก็ออกไปตามหน้าที่ของเรา ที่มี อย่างน้อยก็ฟังหลวงเตี่ยนะ หลวงเตี่ย ประจำทุกวัน แต่ว่า หลวงพ่อนานๆทีจะได้มาออกเพราะว่า ภารกิจข้างนอกมันเยอะ นะ วันไหนถ้าไม่ได้ไปไหนก็ มาคุยให้โยมฟัง ให้ลูกหลานได้ฟังกัน นะ สิ่งดีมีค่ามีประโยชน์ นะ มาแจกสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิ ให้ มาแจกรัตนะให้ อย่างน้อยๆก็ได้สมบัติของพระเจ้า นะไปใส่ตัวใส่หู ใส่ใจ นะ คนใดมีธรรมสมบัติ คนนั้นก็ได้สมบัติของพระพุทธเจ้า นะ คือมีสติธรรมปัญญาธรรม เป็นรัตนะเป็นมรดกของ พระพุทธศาสนา ผู้ใดมีธรรมประจำใจก็จะมีแต่ความสุข นะ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว นะ ผู้ใดขาดศีลขาดธรรมก็ ใจก็ขุ่นมัวว้าวุ่นขุ่นมัว นะ ร้อนแดดแผด เหงื่อแห้ง เหียดหาย ร้อนอัคคีทวีกลายทวีหลาย หลาก เอา ร้อนกิเลส จวบสลาย มะคอย เบาลือ ร้อนจิตเร่งเข้าเร่งเร้า ได้ให้เสื่อมสูญ นะ คำว่าตรัสรู้หมายความว่า รู้และปฏิบัติ จนถึงดับทุกข์ได้ ศรัทธาตั้งอยู่เฉพาะในจิตแล้ว ก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จ ความที่ปรารถนา ศีล เป็นดุจอาภรณ์ บุคคลรักษาไม่ ว่าชายหรือหญิง เด็กหรือผู้ใหญ่ ได้ทั้งหมดไม่ขัดขวาง บุคคลผู้รู้ และปฏิบัติตามรู้ ย่อมเป็นที่สรรเสริญแห่งนักปราชญ์ทั้งหลาย ความรู้ความปฏิบัติตน ละอย่างแท้ ก็แต่อาศัยกันและกัน ความรู้เป็นเหตุเพื่อปฏิบัติ ความปฏิบัติเป็นวิบากของความรู้ มันก็ต้องมีวิบากคือมีผลของมัน ต้นอโศก โลกตั้งชื่อสม ใบชัดสะบัดยามลม พัดต้อง เช่นคนสงบ อบรมสติมั่นเสมอนา เย็นชื่นรื่นรม ป้อง ไปเศร้านิรันดร น้ำเย็น เย็นน้ำกินอาบแก้ ร้อนกระหาย เย็นค่ำซ้ำ เดือนหงาย สงบร้อน เย็นฝนหลั่งเม็ดปลาย เปื่อยเยือกเย็นเสนอ เย็น มนัสกำจัดต้อน เก็บเสด็จม่วน แสนเย็น นะ มวยแสนเย็น คนเรานี่มันต้องมีคำคมคำประติดบ้าง เอาไว้ในใจ เพื่อจะได้ใช้ในเวลาที่ จำเป็น เห็นแต่บอกมีทรัพย์ พอจะบริจาคได้ไม่ว่าจะทำมากหรือน้อย สำคัญที่เจตนาเป็นกุศล นะ บางคนมีเยอะ แต่ว่าเจตนาไม่ดีไม่นี่ อาจจะได้บุญน้อยอาจจะได้กุศลน้อย นะ ผู้มีทรัพย์พอจะบริจาคได้ ไม่ว่าจะมีมากหรือน้อย ทำน้อย สำคัญอยู่เจตนา เจตนาที่เราทำไปเนี่ยทำอะไร บางทีใช้ทรัพย์ไปในทาง คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยก็ นะ ใช้ไปฆ่าเขาไปทำร้ายเขาไป ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยจะมีแต่ความลำบาก นะแต่ว่าบางคนมีทรัพย์น้อยไปทำประโยชน์นะ แบบมีข้าวขันหนึ่งเนี่ยไปตักบาตร ไปทำบุญ ให้กับคนยากคนจนคนไร้โอกาสเนี่ยก็จะได้บุญเยอะ นะได้บุญเยอะ นะ ได้บารมีเยอะ นะ คนที่ในเขากำลังขาดแคลนแบบนี้ เราไปช่วยเขา เมื่อเสพสหาย ที่ทรงคุณ ทรามกว่าตน ก็จะมีความเจริญ แม้สหายที่ทรงคุณ เสมอตน ก็จะเสมอภาค ดังนั้น สายที่ทรงคุณล้ำเลิศกว่าตน จำพวกเดียวที่เสพสมาคม และมีแต่ความเจริญยิ่ง นี่ เราต้องเสพแต่คนดีๆคือคบค้าสมาคมแต่คนดีๆนะ คนดีๆ ชาตินี้ท่านบอกว่า เป็นคนหูหนวก นะ หูหนวกบ้า ใบ หูหนวกใบเนี่ยอื้ออะอะเนี่ยนะท่านบอกว่า ชาติก่อนด่าพ่อ พูดคำหยาบคายด่าพ่อด่าแม่เนี่ย พ่อแม่เนี่ยทำความหยาบคาย แม่แต่พูดถึงคนด่าเนี่ยบางคนมันด่าน่าเกลียดเหลือเกินนะ ด่าพ่อด่าแม่เนี่ยนะ เกิดมานี่บาปนะ จะไปด่าเพื่อนไม่ได้นะบาปนะ ด่าจนแม่ร้องไห้ก็มีนะบางคน แม่กูสร้างมึงออกมาแท้ๆมึงยังมาด่ากูได้ <laughs> โอ้ยนึกน้อยใจตัวเองยืนร้องไห้ พ่อกับแม่นะ บางทีมันก็เป็นกรรมเก่าเหมือนกันนะ เราก็เคยจะทำกับพ่อกับแม่ไว้ ลูกก็มาทำกับเรา เหมือนกับพระเจ้าพิมพิสารมาเนี่ย นะ พระเจ้าพิมพิสารกับพระเจ้าอชาตศัตรูนี่นะ <coughs> ก็เคยทำกันไว้ นะ มาถึงชั้นลูกกับลูกเล่นงานนะมั่ง เป็น กงกรรมกงเกวียน เวียนเรียนไป เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ฉันได้เกิดมาเป็นคนหูหนวกแล้วก็ใบ้ด้วย นะ มันจะประกอบกันนะ หูหนวกด้วยแล้วพูดไม่เป็นด้วยมีแต่ตาอาศัยอย่างเดียว นะ แบบนี้เยอะเลยนะ เยอะ เคยเห็น ใน พวกบ้านพักคนป่วยประเภทนี้ มีมากเลยนะ แต่ก็ยังดี ตาไม่บางคนตาไม่มีตาบอดแต่ว่า หูดี ปากเป็นนะ แต่ความจำดีนะพวกนี้นะ พรสวรรค์ดีนะแม่น นะ เป็นชาติก่อนเนี่ยเคยด่าพ่อด่าแม่เขาไว้แล้วพูดคำหยาบคายกับผู้มีพระคุณนะ ด่าพ่อด่าแม่ด่าพระ ด่าเจ้า นะ บางทีก็มันเมามามันก็ทำได้ บางทีไม่เมาก็เอาโดยตรงเลยนะ โกรธ นะ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นคนที่ พวกนี้เป็นคนหยาบคายมาแต่เด็กๆหลวงพ่อก็เห็นสมัยเป็นเด็กๆก็เคยเห็นมี นะคนหยาบคายมาแต่เด็ก และอีกทางหนึ่งท่านบอกว่า ชาตินี้ จึงหลัง โกงหลังค่อม ชาตินี้เกิดมาหลังโกงหลังค่อมนะ ชาติก่อนยิ้มเยาะ นักพจน์ นะ คนไหว้พระ นะ เห็นคนไหว้พระไปหัวเราะ ยิ้มเยาะเขา นะ บางทีก็มี นางภิกษุณีนะ ลูกศิษย์ของนาง มาคันธิยาตารวดี นาง มาคันธิยานางสามาวดีเนี่ยนะ นางกุชุตราเนี่ยนะ สมัยก่อนนางเคยเป็นคนสวยคนงามแต่ว่า ไปด่าพระอรหันต์เข้า นะ ก็เกิดมาแล้วก็ไปเลียนแบบพระอรหันต์เข้า นะ เพราะพระอรหันต์ท่านแก่ชรามา เดินบิณฑบาตเห็นท่านก็มาล้อเลียนท่าน วันนี้เห็นพระแก่มาเดินหลังค่อมทำอย่างนี้เลยนะ ติดเลยนะ บางคนนี่ ไปล้อเลียนเขานี่ ตั้งท้องอยู่นะกำลังจะตั้งท้องนะลูกออกมาเหมือนกันเดะเลยนะ เวียบเลยนะ ไปล้อเลียนเขา นี่อย่าไปล้อเลียนคนอื่นนะ บาปกรรม บาปกรรมมีเจตนาแรงก็บุญแรงเนี่ยบาปแรงนะ บีไปเห็นเขากราบพระทำหลังค่อมคว่ำก้มลงกราบเนี่ยนะ กราบเบญจางคประดิษฐ์นะ ถ้าไปที่อินเดียต้นศรีมหาโพธิ์เลยนะ เราจะเห็นชาวเนปาล นะ พวกเนปาลพวก ทิเบตลงมาเนี่ยนะ เขาจะกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะ กราบล้มไปทั้งตัวเลยนะ นอนราบไปเลยนะ บางคนฝากมาให้เมียตั้งตำแหน่งให้เมียไปกราบ ไปไหว้ต้นศรีมหาโพธิ์นะ3 คน 4 คนเคยไปถามเขาว่าทำไมถึงกราบเยอะมากมาย ก็อาสาครอบครัวเข้ามา เมียอาสามาผัวอาสามา ไปเนี่ย ชั้นบนต้นโพไว้นะต้องกราบไปชั้น100 รอบ200 รอบไปเนี่ย บางคนเล่นเป็นพันรอบไปเนี่ยโอ้โห แล้วนอนไปเนี่ยวัดกว่าจะรอบต้นศรีมหาโพธิ์รอบเจดีย์นะมันก็ยาวนะ ถ้าคิดเป็น กิโลประมาณสักครึ่งกิโลได้ นะกว่าจะรอบไปนะ โอ้ยกราบกันทั้งวันเลยวันนี้ นะกราบของตัวเอง100ให้เมีย100ลูก100หลาน100กราบเพียไปเยอะ พี่น้องอีกนะฝากมานะ ฝากไม่ฝากเปล่าให้เงินมาด้วยนะ จ้างมาทำแทน นะ ไม่ใช่แฟนทำแทนกันได้ก็คือกราบต้นศรีมหาโพธิ์เนี่ยแหละดูท่า กราบ เบญอัฐประดิษฐ์ คือทุก5 8ส่วน มีหัวเข่ามีลำตัวมีแขนมีศอกมี หัวนะ กราบโอ้โหแน่นอนเลย <coughs> เราไปเที่ยวนี้จะลองกราบดูมั่งจะเป็นไงนะ เอาสัก3 ที่เที่ยวพอแล้วมั้ง นะกราบอัฐประดิษฐ์แต่เป็นยังประดิษฐ์นี่คือนั่งคุกเข่า นะ เข่า2แขนศอก2หัว1เป็น5เบญจาเบญจะคือ5ส่วนที่ถูกกับพื้นเนี่ยนะ หัว ศอกเข่า นี่ให้ถูกแต่ว่า ไม่ได้ตัวแต่พวกทิเบต